ใกล้จะถึงสวนของเฮียวิเชียรแล้วนะคะ ทางนี้ทางเข้า ขึ้นได้เลยค่ะ นี่ ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้โกดังลิขิตวรณันอยู่ที่สวนทุเรียนของเฮียวิเชียรแล้วนะคะที่จันทบุรีตรงแก่งหางแมวค่ะเพราะฉะนั้นใครอยู่ในละแวกนี้นะคะสามารถมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนของเฮียวิเชียรได้เลยนี่เป็นไงพี่น้อง <laughs> ลูกใหญ่ลูกดกที่บอกว่าทำทุเรียนให้ดกสายแบก จะต้องมีใบน้อยหรือใบเล็กไม่จริงแล้วนะคะดูของเฮียวิเชียรค่ะ นะคะดกทั้งลูกดกทั้งใบแล้วมาดูใบค่ะ นี่ ใบเท่าขวามือนะคะใบใหญ่มากใบหนามากใบเข้มด้วยที่สำคัญยอดเดินเฮียบอกยอดเดินตลอดเวลานู่น นู่น นี่ค่ะ พี่น้องดูนู่น ยอด เดินตลอดเวลาเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าใช้ชุดคู่หูแล้วกลัว ลูกร่วงกลัวดอกร่วงในขณะที่ยอดเดินไม่ต้องกลัวนะคะดูสวนของเฮียวิเชียรอายุ7 ปีนะคะเฮียบอกว่ามาถ่ายข้างล่างข้างล่างเนี่ยลูกใหญ่แล้วก็ลูกดกกว่านี้อีก แล้วสวนนี้นะคะแปลงนี้อายุต้น7 ปีดูค่ะเหมือนโคลนนิ่งไว้เลย เฮียบอกว่าบังคับไซส์ไม่ให้โตกว่านี้นะคะให้อยู่ที่ประมาณ6 เมตรเท่านั้นนะคะมาค่ะ ต้นหนึ่งเนี่ย80 ลูกขึ้นไปนะคะปีที่แล้ว80 ลูกเฮียบอกว่าปีนี้กะจะทำให้ได้ประมาณ90 110 ลูกบางต้นก็ถึงแต่เนื่องจากสภาวะอากาศนะคะฝนเยอะมากเฮียบอกปีนี้ทำค่อนข้างยากนะคะแต่ก็ยังได้เยอะขนาดนี้สุดยอดมากเลยค่ะ นี่ค่ะเฮียวิเชียร
อ๋ออาชีพผมก็นอกจาก
ตอนที่เฮียก่อนมาใช้เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรแล้วนะคะตอนนั้น
คือใบมันจะบางกว่านี้มันจะไม่เข้มใช่ไหมใบมันจะไม่
อ๋อ ใบบาง
ใช่ใบ
คิดดูดิพี่คิดไปเห็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยของเฮีย
เอาให้ดูข้างในดู
เป็นไงพี่คิด
ดกมาก
<laughs> ดกมาก มันลูกละกี่กิโลคะเฮียส่วนมากแล้วต่อต้น อ๋อ3 โลครึ่งเนี่ยคือมันเข้าไซส์ AB
2 โล
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่งขึ้นไปถึง5 โล
ถึง5 โลเป็นไซส์ AB แล้วส่วนนี้น่าจะติดไซส์ AB กี่เกือบหมด สุดยอด แล้วก็กำหนดตัดอีกกี่วันคะเนี่ย
ตัด น่าจะคือว่าวันที่25
วันที่25ใกล้จะถึงแล้ว หนูต้องได้ลองชิม
ได้เลย
ทุเรียนของเฮียวิเชียรแล้วนะคะเนี่ยรอบเนี้ยว่ามันรสชาติแบบไหน
ยิ่งหมอนทองนี้ที่ว่าเราลงหลาย ๆ แปลงอ่ะโดยส่วนใหญ่ที่ว่าเป็นแปลงที่ว่าเขายังไม่แบบเพิ่งมาแบบรู้จักทุกคู่อะเนาะ
อ่าฮะ
จะมีปัญหาเรื่องไฟท็อปเนี่ย
เรื่องเน่าคอดินใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่
โอ้แล้วเนี่ยมาดูลูก
แล้วแปลงนี้กี่ต้นคะเฮียทั้งหมด
ตอนนี้เกือบ400 ต้นนะ
400 ต้นไม่เน่าเลยเหรอคะ
เกือบ 400 ไม่มี ยังไม่มีเน่าอยู่
ไม่มีเน่าเลยดูลูกสิ
สรุปว่าชุดคู่หูนี่
โหสุดมาก
มันไม่ใช่ว่าเก่งเฉพาะช่วงที่ว่าแบบใบเดินอะไรแบบนี้พวกลูกค้าจะกวนมากๆเลยเขาจะต้องกดยอด
กล้วยยอด
เฮียว่ามีปัญหาตัวนี้
กดยอด กดยอดคำว่ากดยอดนะมันก็อยู่ที่ต้นว่าเขาสมบูรณ์พื้นหลังเขามายังไงถ้าพื้นหลังเขาน้อยก็สามารถกด แต่ของเราอย่างนี้เราไม่ต้องกดเราส่งอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเราใบเยอะ
หมายพื้นหลังเนี่ยหมายถึงการดูแลเหรอคะ
ใช่หมายถึงต้นทุนใบเดิมอะหนาแค่ไหน
ใช่เออ
อ๋อต้นทุนใบเดิม
ว่าเยอะแค่ไหนถ้าใบเดิมเขาน้อยเขาก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ใบไหลได้เขาก็ต้องกดใช่ไหม
อืม
แต่ของเราใบอย่างนี้เราไม่ต้องห่วงว่าเราไม่จำเป็นต้องกดแล้วคือ
เพราะก็คือคล้ายๆถ้าเกิดว่าใบน้อยอ่ะ
ใช่
พอเขาเกิดยอดใหม่ปุ๊บอาหารเขาจะไม่พอ
ใช่มีปัญหาเนี่ย มันจะเอาอาหารจากลูกออกมา
แต่อันนี้คืออาหารเขามีเยอะก็คือสามารถ
ใช่ ชั้นใบที่หนาขึ้นไงมันคือหนาเขียวเข้มคืออาหารยังพอเราก็ดูต้นว่าถ้าอาหารพอเราก็สามารถส่งได้เลย
อืม อ๋อ
มีแขนงก็รัด
ของเฮียอีกกี่วันถึงจะตัดนะคะ
ประมาณวันที่25
25 แล้วเฮียบอกว่าก่อนตัดเนี่ยเราต้องมีความรู้ว่า
ครับผม เราต้องทีนี้ก่อนตัดเราก็ต้องลงปุ๋ยละลงปุ๋ยรอเลยอาทิตย์นึง
ค่ะ เป็นปุ๋ยตัวไหนอะไรยังไงคะ
เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเลย
สูตรเสมอ
พอลงปุ๋ยสูตรเสมอเสร็จ ลงปุ๋ยสูตรเสมอเสร็จเราตัดแต่งลูกไปเสร็จให้ต้นพักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
เราก็จัดการตัดแต่งกิ่งเลย
ค่ะที่เขาแต่งกิ่งนี้คือ
ครับผม
เขาแต่งในช่วงไหนเหมือนเห็นมีลูกเต็มก็แต่งได้ล่ะค่ะ
คือ แต่งได้ครับเพื่อลดการไม่ การแย่งปุ๋ยเนาะการแย่งปุ๋ยของลูก
อืม
เฮียทำก่อนชุดคู่
เพื่อให้ลูกสมบูรณ์
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ
เพราะนี่มันก็
เฮียก่อนชุดคู่
ตั้งแต่มีลูกก็เนี่ยรอบสองละที่แต่ง
ค่ะ
ใบถ้ายอดเดิน ใบอ่อนก็ออกมาอีกข้างในแขนงก็ออกมาอีก
อ๋อค่ะ
ต้องขยันแต่งหน่อยเพราะว่าใช่เ
อ๋อขยันแต่งหน่อย
อ๋อต้องแต่งเรื่อยๆ
พื่อถือไม่แต่งก็ได้แต่ว่าเรา คือไม่ให้มันกินปุ๋ยกับไม่ให้แย่งปุ๋ยกับเพราะตอนนี้มันอยู่มันก็เป็นภาระแล้วเราไม่ให้มันอยู่ดีกว่า
อ๋อ อ๋อค่ะก็คือแขนงเนี่ยก็คือเอาออก
ลูก เอาออก
ค่ะอ๋อค่ะแต่คือมันต้องรอให้แก่ไหมหรือว่า
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นก็คือพอมันออกมาก็คือเอาออกได้เลย
ครับผม ใช่ออกได้เลย
อ่า
ออกได้เลยพอมันยาวนิดนึงแก่นิดนึงเราก็ออกได้เลย
ค่ะ
เอาช่วงนี้เราทำงานสบายเราจะเอา
ค่ะ
เดือนถัดไปพอเราทำใบรุ่นนี้มันจะเริ่มเดินแล้วก็ ตบด้วยหญิงเกษตร2 กิโล
อ๋อแล้วถ้าลูกกระป๋องนมเนี่ยก็คือใช้ตัวไหน
ก็ป๋องนมไปแล้วผมจะใช้15 5 25
อ๋อ15 5 25ค่ะ
เราจะใช้8 24มาจนถึง60วัน
อืม
หลัง60วันแล้วก็จะเปลี่ยนสูตรปุ๋ยเนาะ
อืม
เพื่อการขยายลูกที่ดีขึ้น
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เมื่อได้ชมสวนของเฮียวิเชียรและได้ฟังเคล็ดลับการทำสวนทุเรียนของเฮียวิเชียรแล้ว ใครชอบใครอยากปรึกษาปัญหาเพิ่มเติม สามารถติดต่อจากเบอร์โทรที่แปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โกดังลิขิตวรณันท์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ